ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่บ้านสุขุสุขคนครับผมมาพบพ้อกันอีกคือเก่าเช่นเก่าเช่นเคยนะครับผมกับบ่าวยโสคนไทบ้านนะครับ เมื่อนี้โอ้ยอยากตำมะฮุงอยู่ร้านยายว่า จักเพิ่นสิขายบ่ขายบู้มื้อนี่ก็ได้ต้องขี่รถไปเบิ่งก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปกินตำบักฮุงนะครับไปซื้อตำบักฮุงก่อน ไปกันเลยครับ หากุญแจรถก่อน นี่ไงกุญแจนี่ไง โอ้ลืม ไม่ใช่ละ อ๋อนี่ไงผ้าปิดดังเอามาด้วยอยู่ นี่ครับใส่หมวกกันพี่น้อง ไป ใส่หมวกใส่ผ้าดีๆกันนะพี่น้องเดี๋ยวขี่รถกันครับผม
ตังใช่ไหม
มาฮอดแล้วครับพี่น้องร้านตำบักหุ่ง
โอ้ ย เอาไปร้านอื่นหมดไม่ได้มาร้านเราเลย
เยอะ เออเดี๋ยวจะให้มาอยู่ดอกนี่เดี๋ยวก็ให้มานี่
คนบ่ติดตามหลาย
อยู่แถวอยู่แถวไหนเนาะ
สาธุประดิษฐ์
อ่าสาธุประดิษฐ์
ห้าสิบแปด
แยกสิบเอ็ดโอ้ซอยสิบเอ็ดสิ
สี่
สาธุประดิษฐ์สามสิบสี่แยกสิบเอ็ด
แยกสิบเอ็ด
เออนี่ตำปลา
เย่จะสิไปใส่แล้วสิ
ตำปลาตำตำ
เปิดเบิ่งหลายอย่าง
ปูสดกุ้งสด ใส่ มีหลายอย่างอยู่ครับพี่น้อง มักแบบใดก็เลือกเอาเลย
อืม
โทรสั่งได้บ่เนี่ย
ได้
โทรสั่งก็ได้อืม
มักแตงโมกินเท่าไหร่จ้ะ
อายุใกล้ๆนะครับพี่น้องโทรมาสั่งจองไว้ก่อนเพิ่นสิตำไว้ให้แล้วก็ค่อยขี่มาเอา เบอร์โทรเบอร์หยังครับ
ศูนย์แปดสองสามสองห้าเจ็ดหนึ่งศูนย์สี่ เอ้าก็บอกเลยเนี่ย
จอซาซาที่เราเขาฟังประทัน ขอเบอร์ไหม
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
สามสองห้า
สามสองห้า
เจ็ดหนึ่งศูนย์สี่
เจ็ดหนึ่งศูนย์สี่
เออ
อ้าวใครว่าท่านเดี๋ยวผมสิลงไว้ในใต้คลิปนะครับเด้อ
อืม
ไปได้เบิ่งว่าท่านฟังว่าท่านนะครับ
เฮ้ยใส่กุ้งไหมเนี่ยหนู กุ้งอ่ะ
อิหยัง
กุ้ง
บ่ใส่ปกติใส่ตำบักหุ่งปลาร้าซื่อ
ปูเอาเปล่า
เราใส่ตะปูใส่ตะปู
จ้าใส่อยู่
ใส่ตะปูอ่า
มันแม่นหยังดอกมันสิกินบ่เบิดเอาไป
เออกินยังบ่หมด
มันไฮไลท์แห้ง ไม่ต้องห่วงทางหลายครับสองคนกินลงมาจักเทีย อืม โอ้ ฝูงบินต่ำก็มานะครับอืม มีพวงมาลัยเพิ่นบ่ได้ขายนะครับวันนี้เพิ่น
วันพระ
ไหว้พระครับมื้อนี้วันพระอืมเดี๋ยวแล้วมาฮอดก็ได้รถ
เอาขนมจีนด้วยห้าบาท
อืม ลูกค้าหลายหลายเราไปใส่หมดแล้วอืม
เอาเบียร์
<laughs> มันเศร้าอยู่มันเศร้าอยู่บ่ทันได้ฮอดเวลา
เขากลัวเขากลัวโควิดเขาประมากันเฮ้ย
อืม
อืมตำกินเอง
ช่วงนี้โควิดก็ระบาดแห้งนะพี่น้องก็
ร่วมระหว่างกินหลายแล้วก็ปวดหัวนำ
ดูแลเจ้าของนะครับ ไปใส่มาใส่ก็ใส่ผ้าปิดจมูกจมูกน้ำนะครับเด้อ
เขาวะเนี่ยเขา
นะครับเพิ่นก็ดูแลดีเราใส่ถุงไม้ถุงมือปิดปากปิดหยัง
เขาเอาไหมนะข้าวเหนียว
เรียบร้อยนะครับ
สิเอาจังใดกับชีวิต คนก็ติดตลอดแต่ดีเจมาตุ่มก็ยังติดเนาะ
เสียบตลอดมายามได้ก็เสียบคือเก่า อาหารถุงก็มีนะครับ ครับผมพี่น้องมาฮอดแล้วครับ ผมเตรียมสถานที่เรียบร้อยครับหมายตำบักหุ่งนี่ แย่นะครับตำบักหุ่งเผ็ดๆนะครับนี่ ไก่ ชิ้นละ นี่ลองให้พี่น้องทายนะครับจักบาทนะครับ สามสิบห้าบาทครับพี่น้องบักใหญ่เลย ปลาทุกบาทบาทเถอะ ปลาสามสิบห้าบาทนะครับปลานิลทอดนะครับ ปลานิลทอดผักกับอะไรดอกพี่น้องมีแต่กะหล่ำกับบักแตงนะครับ พี่น้อง อะไรกับข้าวเหนียว ตุ้มๆ ตุ้ม โม ซื้อบักโม่มานำ <laughs> ล้างปากพี่น้อง มาลุยกันเลยครับผม ตำบักหุ่งตำบักหุ่ง มื้อนี้เออเป็นผู้ดีจักบาทกันดูว่าใส่ซ้อนกันนะว่าแต่ อืม นำแต่เช้าแต่เช้าแท้ มาพี่น้อง อืม อืม แซ่บแซ่บ แซ่บเด็ด
มันเส้นอยู่
อืม อืม สถานที่มันแคบพี่น้อง อืม กินคำแรกก็แค้นเลย อ่ะต่อ หายแค้นแล้ว ก็เศร้าแค้นแล้วให้อภัยแล้ว <laughs> ให้อภัยแล้ว อืม ปิดเกียร์ อ่ะ เผ็ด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  เผ็ดอยู่เด้อ อืม อ่ะ อืม มันมือไม่หนักแล้วครับผม <laughs> มือนาง มือนาง
ไม่ได้กินใหญ่วะโอ้ย เผ็ด
เนี่ยย่ายต่ำเป็นเนี่ย เป็นครับ เออ เรียนมาขึ้นเพชรในได้เรื่องได้หรอพี่น้อย เพชรเด้ ก็จะว่ามาตำหุ่งนะหมู่บ้านกินตำหุ่ง มันตำหุ่ง อืม ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ลืมกดไลค์กดแชร์นำด้วยครับเด้อ ลืมกดกระดิ่งติดตามให้นำแน่ จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ จะพาไปกินหยัง เดี๋ยวจะหาร้านใดๆแซ่บๆลงให้เบิ่ง ไปบ่ไกลดอกบ่มักขี่รถไกล <laughs> อืม กูพริก อืม เรื่องแบบก็ยังทักตั้ม ทำใจ <laughs> ทำตัวดอกเบี้ยเราทำใจก่อนอืม โอ้เผ็ด เผ็ดพี่น้อง รับมื้อนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับผม ไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับผม กดติดตามไว้นำนะครับผมสิได้พ้อคลิปใหม่ๆนะครับสิบ่ได้พลาดนะครับ คลิปหน้าผมสิพาไปกินหยังก็ คอยถ้าเบิ่งนะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ